เอาแต่น้อยๆเจ้าสาว
เอาก็ได้ยินว่ามาเอาเจ้าสาวทั้งบ้านลาดใต้ก็ได้เดินทางหรอพ่อ
ได้กัน
ลาดใต้เราเหรอ
อยู่บนโลกคุ้มเด้
เอาสิ
เนาะ
ไห้แล้วเนาะบัดนี้แม่เจ้าสาว เจ้าสาวหายแล้วเนาะบัดนี้
เจ้าสาวแม่
เจ้าสาวเจ้าสาวอยู่ทางไหน เจ้าสาวไปแต่งตัวคือธรรมะ
เนี่ยแม่นบ่ลูกไผ่หลานไผ่อ่ะ เออวันนี้แม่นบ่
เจ้าบ่าวแม่แม่นบ่
ใช่ล่ะเอ๊ะ โบแมนนะครับ
แม่นบ่สั่นแล้วว่า
ผู้นี้กับโบแมนเนาะ
เจ้าสาวแล้วทีนี้หรอบ่
ท่านพวกลาขายสินสอดเป็นคนเอาขึ้นตัวบ้าน ท่านได้สิปากอีก เจ้าสาวขาย แม่นบ่ แม่นบ่แม่นบ่ผู้นี้บ่ บ่แม่นเด้
แมนแมนนี่เราตัวแท้ตัวแท้แล้ว
สั่นแล้วว่า
ครับเจ้าบ่าวแม่นบ่แม่นบ่
ตัวแท้ตัวแท้
อ่าบ่แม่น
แม่นบ่แม่นผู้นี้บ่ได้ผู้นี้มันบ่
ผู้ที่สองแม่นบ่ ผู้ที่สองบ่แม่น
ไปนั่งบนล็อกไปนั่ง นั่งไปนั่งไป สมบูรณ์บ่ลูกไผ่สมบูรณ์นี่บ่น่ะ ลูกไผ่ก็สมบูรณ์เจ้าท่านเนาะ
เจ้าสาวยังบ่ทันมาเลยใจบ่ดีแล้วเจ้าบ่าว ใจมาได้ไง ไปออกภาษา ไปออกภาษาใจ ที่น้ำเห็นได้บ่
เย้ เจ้าสาววัฒนา
แม่นบ่แม่นบ่
แม่นบ่
ขันดอกไม้ไปไหน
โอ้แม่น
ไอ้
ของจริงไม่ใช่ของ
ไปเอามาหน่อย เอามาเก็บแล้วเหรอ
เอาไปบ้านเดี๋ยว
เขาจะต้องมาโปรยเงินโปรยทองไหม
อ่า มีเครื่องโปรยบ่ มีเข่ามีทั่วบ่
เอาอยู่แปวอยู่แปวอยู่
โปรยเนาะ เออก็ให้แจ้งไปเนาะ
แปวอยู่แปวอยู่ ได้ยินบ่ล่ะแปวอยู่แปวอยู่
มีครับ
มีอยู่เป็นบ่โอ้ยเด้
มาแล้วมาแล้ว เครื่องโปรยดอกดาวเรืองให้รุ่งเรือง อ่ะ เออ โปรยเด้อให้คำคุณ เออ แต่งงานใหม่เลย ให้รุ่งเรืองขึ้นยังดอกดาวเรืองเด้อ ทำมาค้าขึ้น อ่ะปู่ย่าตายายเขา โรย โรย โรยกินดอกดาวเรือง
คนละพัน
ผู้เฒ่าเป็นมงคลให้ลูกให้หลานเด้อ
เป็นตาได้ผลผลิตดีถ้าละพ่อชาวบ้านลูกมาแต่ละว่า
วันดอกดาวเรืองวันทัววันงา อันนี้ก็ถือว่าเป็นมงคล สันวันดี เรียบร้อยแล้วเนาะ เรียบร้อยแล้วครับ เออลูกชาย ค่าสินสอด
พ่อกับแม่ป่วยทั้งนี้ครับ พ่อกับแม่มา ให้พ่อกับแม่ป่วยทั้งนี้
อ่าหลังจากโรย ดาวเรืองแล้วก็จะมีการ คล้อง ทองแล้วก็สวมแหวน เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะคล้องพวงมาลัยกัน ตีตาจองแล้วนะคล้องพวงมาลัยหญิงคล้องให้ ชายชายคล้องหญิงหญิงคล้องให้ชาย ยุคใหม่สมัยใหม่ เน้นภาพอย่างเดียวว่าเน้นอย่างอื่น ต่อไปก็จะไม่มีแล้ว บายศรีสู่ขวัญ ทางภาพถ่ายก็เสร็จ วันนี้ภาพอย่างเดียว
แม่มองกล้องเลยนะครับ
แม่แม่เจ้าสาวยิ้มนะจ้าแม่เจ้าสาวยิ้มนะจ้า ได้ยิ้มหวานยิ้มหวานจ้ายิ้มหวาน
ไม่ได้ใส่ก็ยิ้มเลย
ไอ้รอยยิ้มเลยเนาะ
ยิ้มเยอะๆยิ้มยิ้มเต็มที่
นี่ฮะค่ะ
เออเรา
อ๋อจะเป่า ดีใจเด้ออย่าหน้าบูดเด้อมือเนี่ย หน้าหน้าบูด แม่แล้วก็ดีใจแล้ว ไว้
โอ้ยแบกไปบ่เนาะแต่แม่เจ้าสาวเนาะแบกซอยบ่เนาะเนาะ
ยก
เดี๋ยวพ่อที่น้อยใจเด้อ กันนะ
มาเรียก
ยางอ้อมไปเนาะบาดเนี่ย
เอาบัดนี้ ได้ทำพิธี คล้องสร้อยและก็สวมแหวนต่อ
แบกหลังโต๊ะหลังโต๊ะก็เสียมันหนักแม่ ทางทางไปก็ได้มานี่ละระวังเด้อมาเนี่ยกอดให้แน่นๆเด้อกันมาเนี่ย
ทางสินสอดเนาะ
เสียเสีย
เสเสเสหนักหนักหลายหนักหลาย
แบกซอยบ่ละแม่ แบกแม่ ภาพของเราเนี่ยเด้อเราล้มแล้วน่ะ
ห้ามเอาไปห้องนะ
มาว่าไปเงี้ยไปดอก คนคะ